เทคนิค grammar test สอบอะไรก็ผ่านผ่านผ่านนะครับ ข้อนี้ดูจาก choice แล้วเป็นข้อประเภทอะไร with from except แล้วก็ toward กับ preposition ใครดูโจทย์แล้วตอบได้ตอบมาได้เลย แต่ถ้ายังไม่ได้ไม่เป็นไร เซฟคลิปนี้ไว้แล้วดูคลิปนี้ให้จบครับนักเรียน จะเจอ choice แบบนี้จุดสังเกตคืออะไร ตรงนี้ต้องเติม preposition อยู่แล้วนะครับ คือ a car แล้วก็ a full tank of fuel เออ a full tank of fuel เติมอะไรดีนะฮะ ข้อนี้นะครับนักเรียนดู choice นะครับ with กับหรือด้วย from จาก except ยกเว้น แล้วก็ toward ไปยังไปที่ โจทย์แปลว่าอะไรนักเรียน โจทย์แปลว่าอะไร มาดูกันนะฮะ Remind customers to return their rental car a full tank of fuel เตือนลูกค้าทุกคนนะ ย้ำเตือนทุกคนนะ ว่าให้คืนรถเช่าของเราเนี่ยตืดน้ำมันที่เติมเต็มถัง เอาใช้คำไหนเหมาะสมครับเอาจับเวลา 5 วินาที ลุย ไหนวะปุ่ม <laughs> จับเวลา 5 วินาที หมดเวลาแล้วนะฮะนักเรียนคำตอบข้อนี้ก็คือข้อ A นั่นเอง with นะครับ Remind customers to return their rental car with a full tank of fuel นะครับ เตือนลูกค้าทุกคนเนาะให้คืนรถเช่าเนี่ยที่เช่ากันเนี่ย และอย่าลืมเติมน้ำมันกลับมาให้เต็มถังด้วยนะประมาณนี้นี่เองนะฮะใครอยากเรียนแบบเป๊ะปังวิเคราะห์ได้แบบนี้อย่าลืมนะครับ ทักที่ลิงก์บ้านเขียวหน้าช่องได้เลยจ้า